กลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกลับสบายดี FC ทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับส่องชะนีป่า บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ยนี่ เฮาออกมาหน้าเมื่อนี้อันนี้อยู่น้องนาเฮาเองเนาะ มางมหอย <coughs> มางมหอยกับเด็กๆพี่น้องหนาวหนาวค่ะ เด็กๆมายอมใส่เสื้อแขนยาวเลยพี่น้องเอ้ย มานำกันบ่มีไผใส่เสื้อแขนยาวจักคนเลย ลุยเป็นลุยพี่น้องเอา <laughs> หอยพี่น้องงมหอย ระวังอย่าตะปูนะลูก โอ้น้องต้าน น้องต้านกับน้องอันแก้มบุ้มกำลังงมพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุงมันยังมองกันนั่นเลยบุญเด้อ
งมงมพี่งมมาทางพี่ ระวังเหยียบเล็กตะปูด้วยค่ะเล็กตะปูในไม้นะน้องแก้มบุ้ม พี่น้องกำลังงมพี่น้องเอ้ย นี่อยู่ว่าสัน
อุ้ยหนาวหนาวหนาว
น้าวก็งมเอาตามตอมันมีตามตอมัน
ครับต่อ
แม่น
ต่อ ตำตอน
แม่ยายจื้นเพิ่นอยากกินอ่อมมันพี่น้องเอ้ย
มีผู้เชี่ยวผู้นุ้ย ผู้น้า มาผู้ได้ อะไรแล้ว
เพิ่นอยากกินอ่อมหอยว่าซั่นพี่น้องคือสิแซ่บว่าซั่นตอนเฮามากับแม่ใหญ่จื้นน่ะน้ำยังลายได้อเฮามางมตอนน่ะ น้ำบ่ได้บกนะนี่ได้ น้ำยังลายเติบ
ได้ผู้นุ้ย น้ำนุ้ยได้น้ำนุ้ยได้ น้ำนุ้ยให้ น้ำนุ้ย
นี่พี่น้อง งมไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย อันบ่ได้เอาบักเสียมมาเนาะแต่ว่ามันเข้าเบ้าแถวนี้ อย่าย่างใส่ขี้ต้มติล่ะ มางมหอย ก็นั่งอันขี้ดื้อมานำ นั่งขี้ดื้อจอมซนมานำพี่น้องเอ้ย น้องอเนยสบายดีปะลุงยัง ฮะน้องอเนยสบายดีปะลุงยัง อเนย อเนย เห็นไสเห็นมีอยู่บ่
นี่
อันนี้เป็นผมเพิ่นเด้อพี่น้อง ผมนางงาม <laughs> โปวดพี่น้องเอียงไตเอียงครัวโปวด
เอาเลยเลย
เก็บเอาทำไมลูก
โอ้ย
เก็บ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 โปวดเก็บใส่ลูกหลานนี่นี่นี่หอยนี่ ยังบ่เบิดเลย เก็บใส่ พี่พี่พี่ ยำมาอีก
บ่มี
นี่สิบ่มีหยังป้าลุงก็เห็นนี่น่ะนี่น่ะนี่น่ะหอย นี่น่ะหอย
เนี่ย
อื้อหือตาเลิน
เนี่ย
โอ้น้องตาลกับน้องแก้มบุ๋มพี่น้อง หืม
เดียว
<laughs> เปียกซับพี่น้องเอ้ย <laughs> อองกัน <laughs> ในไซอองปิ่นหน้ามาให้เบิ่งดูค่ะ <laughs> เตอโอ้อองกันพี่น้องเอ้ย
ลุง ตัดไปลุง
รู้สู้รู้สู้อยู่ไปตะ ไอ้ตึกกับน้องแก้มบุ๋มกำลังงมพี่น้องเอ้ย กำลังงม มีอยู่เพิ่นว่าพี่น้อง อย่ามานำป้าลูกอยู่หั่นแหละเนย ยังน้องแก้มบุ๋ม แต่วิ่งกำลังสิตกดินอย่าดึงลงมาเลย
ตอแดมมีแก้ม
โอ้ตอแลมหนีบแก้มเพิ่นว่าซะพี่น้อง หนีบแก้มน้องแก้มบุ๋ม
โอ้โห
โตพี่น้อง นี่กำลังได้พี่น้องเอ้ย ตามพื้นบ่มีบ่เฮ้ย
อันนี้
เอ้า เก็บเอาทำไมเนย นี่พี่น้อง เก็บเอาทำไมเนย
ที่นี่
ปลาอยู่ในไสอีก
ปลานี่ปลาเขียว
ฮะ
ปลา
ปลาอยู่ในไสจ้า
ปลาลุย ปลาขอค่ะ
ปลาขออีก
ค่ะ ปลาขอมือค่ะ
ปลาขอมือ
ไม่เคยเห็นปลาขอมือแปลว่ามือไง มือไอ้เจิดเขาซื้อไปเรียกว่าปลาขอเนาะ ปลาลุง จะได้ไลค์ก็เฮาจะปันมัน
เอาง่าไม้ลงไปเด้อหั่นน่ะนะลูกนะเห็นบ่ ผู้บุ้มบุ้มเนี่ยบ่ย่อขึ้นนะก็มีนั่น เออนั่นน่ะทั้งพื้นนะเห็นบ่
ห้อยในตีน
ใช่
ผักมัน สูง หาทำไม
เออเอาลงเอาลง เอองุมเบิ่งแถวอันไม้อันนั้นน่ะแถวไม้น้อยๆแน่ๆน่ะ มีเบิดแหละบุ้ม งุมงุม เด้แถวง่าไม้น่ะ เออยังน้อยก็บ่เอา เอาแต่ตัวใหญ่
เอา
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดน่า
ตลาดเลยเด้
พี่น้องกำลังงมกำลังงมพี่น้อง น้องต้านกำลังงม อิหยัง <laughs> อิหยังเติก ฮะ เอามันคือให้น้องไปงม
งูตะปา
<laughs> เพิ่นแกล้งกันพี่น้องเอ้ย ที่จริงนางเป็นงู เพิ่นแกล้งกัน ผมนาง พี่น้อง โอ้ เฮ็ดข้างนั้น เฮ็ดข้างนี้ อ้าว โต้ ผมนางอาเนย
นั่นนั่นนั่น
สบายดีป้าลุงนะแม่ ก้มหัวลง ก้มหัวลง สบายดีป้าลุง
มึงบายหน่อยก่อน
ยิ้มหวานให้ป้าลุงเบิ่งว่า
มันอ่อนนี่
ตื่นเต้นให้ป้าลุงเบิ่งอีก อ้าว โต้
มันอ่อนนี่
เต้นสายแอวอีกพี่น้อง งมหอยยามแลงพี่น้องเอ้ย โอ้ <coughs>
นี่นะที่เอาใส่ให้บ่ เอาใหายได้ เอาจระเข้ไป
เบิ่ง เบิ่งซะบุ
ตั้งท่าเอ้ย
ตอนนี้กำลังงมพี่น้อง น้องตาลงมกับอัน น้องแก้มบุ๋ม เลยถ่าป้านี่เด้อ
ขึ้นนะบุ้มกูหลากหลาย
<laughs> กำลังผิดกัน หอยเชอรี่
น้ำ น้ำ น้ำ
นั่นน่ะ เธอคอนเธอน่ะมันเบิดแล้ว
น้ำ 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 เจ้าเอ๋ยน้องค่ะ
หัวใจ
ห่างห่างบ่มีผู้บ่าว แล้วก็อีแม่ใหญ่ อยากเอาแนวตามเหิบ
ผลิตนำกันพี่น้อง ผลิตนำกัน
สิงหัวเฮา เฮาก็เลยอยากได้ผู้บ่าว สองคนกับเอื้อยยิกกี้ สามคนนี่แล้ว อานุ้ยก็ใส่มัดบัวงาม ดึงออกก็จักเป็นเดาใด แม่เคลไปฮุดมา
บรรยากาศยามแลงทงไห่ทงนาพี่น้องเอ้ยก็แห้งแล้งแบบนี้แหละ อันนี้สิเป็นนาของสนีพี่น้อง มางมหอยอยู่พาย นะพี่น้อง ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย
ป่าสนีกำลังงุมหอยไปลง มันกระบุมเป็นตากล่องให้เพิ่น
เจอหอยเน่าพี่น้อง
<laughs> ปัสนีเจอหอเนา ออกพิษแหละปะลุงปะว่าหอเน่า
เจอหอยเน่า หอยเน่า
หอยเน่าปะลุง ว่ามันหอเถอะ
เอา
ปะลุง
<laughs>
ไอเดิมเจ็บยังอ่ะ อ้าว
บ่มีพี่น้องเอ้ย
ผมมีปะลุง
หอยบ่มี
ลำ
บ่มีหอย
น้องอันเนอร์จะเขียนยังกับไอเด็ก
น้องอันนี้วันนี้ได้ก็จะกินมะข้อ บ่
ปะลุงปัสนีกำลังงุมหอยปะลุง
งมหอย งมเบิ่งตามอันก็มีได้พี่น้องเอ้ย
พอมีอยู่ปะลุง
เนี่ย นี่ตัวใหญ่ๆได้
ขายมาแล้ว ขายมา
ตัวพี่น้องหน่วยแห้งง่าย
อ้า
เอาเลย
ไข่ฮอสเซอรี่ปะลุง
แม่น
แดงครบ
เอาล้านออกมาไหม
แดงครบบ่ ขาย เบิดละขาย หมดละ
ปะลุงค่ะ นั่นไข่ฮอสเซอรี่เด้อปะลุงค่ะ
แม่น้องแก้มบุ้มไปตากล้องให้พี่น้องเอ้ย สิซ้ำได้น้องแก้มบุ้มเข้ากัน มางมหอยพี่น้องเอ้ย
ตามเขาแถวนะ
นี่เขาก็มาอยู่ได้
จะกินเนี่ย ลูกตาหน่อยที่ว่าตันตัดตัดตัด
กินยังมันเบิดแล้ว
อืม หัวทาน
เขาช่วย อันนี้ กินหอย เขาช่วย
ตั้ม
พี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีป่าหน่อยเด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดี